ประเทศไทยได้รับอิทธิพลของพายุมรสุมในทุกๆปีเลยนะครับ ในบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็จะเริ่มต้นที่เดือนพฤษภาคม พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหานะครับ ช่วงนี้ ก็จะมีพายุมรสุม ในขณะเดียวกันก็จะมีลักษณะของคลื่นใต้น้ำที่เกิดขึ้นในเวลาเดียวกันเลย เป็นเหตุให้ขยะนะครับ มา เป็นจำนวนมากเลย พัดพามาเต็มไปหมดเลยนะครับ ขยะบางอย่างก็อยู่ใต้น้ำมานานแสนนาน มีหอยเกาะด้วยนะครับ อย่างที่เห็นในคลิป ก็จะพัดขึ้นมาให้เราเห็น ดูสภาพแล้วก็รู้เลยนะครับว่าผ่านกาลเวลามาค่อนข้างพอสมควรเลย นอกจากพวกขยะแล้วก็จะมีบางอย่างที่พัดมาด้วยนะครับ ก็คือเนี่ยครับ อันขาวๆเนี่ยครับ มันคืออะไรกันแน่ บางขนาดก็ใหญ่ใหญ่กว่าฝ่าเท้าอีกนะครับ ครับผมมันคือลิ้นทะเลนะครับ หรือกระดองหมึก เป็นส่วนที่แข็งของหมึกกระดองนะครับ เป็นแคลเซียมที่หมึกกระดองได้สร้างขึ้นเพื่อสำหรับการลอยตัวและก็ขับเคลื่อน ในน้ำนะครับ เคลื่อนที่ในน้ำ สรรพคุณของมันนะครับ มาทำเป็นยาขัดผิว หรือเป็นเครื่องสำอาง แล้วก็นำมาทำ เป็นอาหารเสริมสำหรับสัตว์นะครับ เสริมสร้างแคลเซียม โดยเฉพาะยิ่งพวกนกนะครับ จะชอบมากๆเลย และนอกจากลิ้นทะเลนะครับที่ถูกพัดขึ้นมาแล้ว ยังมีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลย ไปดูคลิปนี้กันครับ
โอ้โหดูสิครับ ชาวบ้านกำลังหา
มันจะมาจากไหนอะคะ
ของมีค่ากันอยู่นะครับ หลังจากพายุมรสุมผ่านมาได้อะไรมาแล้วครับพี่ขอดูหน่อย โอ้โหนี่คือลูกอะไรเนี่ย
กัลปังหา
ลูกกัลปังหา
ดำ
แล้วมันเอาไปทำอะไรนะฮะ
ทำพวกแหวนพวกจี้พวกอะไรครับ
รอ ทำขายหรือว่าทำใช้เองฮะ
ทำก็ทำขายทำอะไร
รอโอ้ไม่เคยรู้ดูดิหากันเป็นเรื่องเป็นราวเลยดูดิ แล้วมันหาง่ายไหมครับ
ก็มัน
มันจะอยู่ในกองขยะกองไม้ เออดำๆอย่างนี้ใช่ไหม
ก็พอได้หาอยู่
โอ้กำลังหากันอย่างสนุกเลย ไปดูดีกว่าครับว่าหากันยังไงหาได้แค่ไหน มันเป็นลูกยังไงครับผมขอดูหน่อยเถอะ
นี่ไงอ่ะให้พี่เขาโชว์
เนี่ย
โอ้ยมันเหมือนพวกเม็ดพืชทั่วไปเลยเนาะ
นั่นแหละเหมือนกัน เปิดเน็ตดูก็รู้
นะฮะ
เปิดอะไรดูลูกกัลปังหาเป็นยังไงก็ลองเปิดดู
แล้วฮะแล้วอย่างนี้มันเป็นยาไหมอ่ะเป็นยาหรือว่าเป็นเครื่องประดับ
เอาไปทำแหวนเนี่ย
มันเป็นของสิริมงคล
อ๋อ
ทำอะไร
อ๋อแล้วพี่จะต้องไปตัด แล้วเขาทำเป็นแหวนนี่เหรอ
ก็เนี่ย
ก็เป็นเหมือนเครื่องราง
มันก็เป็นสีดำเหมือนกันด้วยนะพี่นะ
อ๋อเป็นเครื่องรางจริงๆมันก็เหมือนเปลือกไม้เนาะ
นั่นแหละบางคนเดี๋ยว <laughs> ก็ไม่รู้เขาพูดกันแบบนั้น
ขอดูหน่อยนะครับขอดูหน่อย แล้วมันต้องไปปลุกเสกไหมอ่ะ
ก็ถ้าว่าไปปลุกเสกได้มันก็ดี เข้าโบสถ์
ข้างในนี่มันเป็น
โป่
เม็ดเหรอ
ง
โปร่ง
มีจะมีเนื้อในด้วยนะเนี่ย จะมีเนื้อในอยู่
อันนี้พี่เอาไปขายเปล่าเนี่ยหรือว่าไม่ใช่
ขายพีแหละใครซื้อ
จริงเหรอเขาขายลูกเท่าไหร่เนี่ย
รู้บอกเขาว่า500อ่ะ
ลูกละ500
กระบี่อ่ะ
จริงอ่ะ <laughs> เฮ้ยขนาดนั้นเลยนี่กำลังตามหาเงินกันอยู่เนี่ย โอ้ก็ตาดีจริงๆเนี่ย โอ้นี่ตามพวกเศษเหล่านี้นะครับ
นี่แหละมัน
มันจะเป็นแหล่งซ่อนขุมทรัพย์
วันนี้คุยแล้วเมื่อวันก่อนไม่ต้องคุยดิ ล่อเต็มไปหมด วันแรกๆอ่ะ
จริงเหรอรอยนี่เลยรอยวางไว้เลย
เห็นเนี่ยมันคือมันซัดมา
โอ้โห
เดินเก็บกันเลยอ่ะ
สำคัญที่ว่าพี่ต้องหาตลาดขายแล้ว ว่ามันจะยังไง
ไม่หาแล้วก็เอาเก็บใครต้องการก็เอาไปทำอะไรได้ก็เอาไป เขาก็เอาลูก50 บาทแล้วก็ขายแล้ว เดี๋ยวว่าแต่ 500เลย
<laughs>
เพราะเราเอามาเราก็ทำอะไรทำได้เราไม่มีความรู้เรื่องนี้ไง
ครับ
เขาเอาไปลูกทำเขาทำมูลค่าเป็นเงินได้ก็โอเคเขาก็เอาไปทำ
อ๋อตรงนู้นเขาก็หาอยู่เหมือนกัน เออเข้าท่าดี
หาหมดตั้งแต่แนวนู้นมา <laughs> นี่มันเหนื่อยกันแล้ว
โอ้หาจนทั่วเลย
หมดแล้วไม่มีแล้วผมว่า
เอ้า ตามเศษพวกนี้ดูซิว่าจะเป็นยังไงตาดีได้ตาร้ายเสีย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเจอไหม
ขนาดคนมาตั้งหลายคนแล้วกลับไปได้คนละ 2-3 เม็ดอยู่
จริงเหรอโอ้ย คุณนาคุณจะหากับเขาด้วยป่ะเนี่ย
ไม่ใช่อยากรู้ว่าเราจะเจอไหม
เดี๋ยวทำงานดีๆมองให้ดีแต่ว่าคงจะยากกันแหละเพราะว่ามันคุยกันเกลี้ยง
เออ
คุยจนเกลี้ยงแล้วใช่ไหมคะ
ไปหมดแล้ว
อืม ดีเนาะ ไหนครับขอชมหน่อยได้ไหมครับว่าหน้าตามันเหมือนกันไหมฮะ
คล้ายๆ
คล้ายๆกันอ๋อแล้วมีลูกเล็กด้วยเหรอครับเนี่ย แล้วนี่พี่รู้ได้ไงว่ามันตัวนี้มันใช่เนี่ย
ไหน
อันนั้นไม่ใช่หรือเปล่าวะ
ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่ได้ไง
เออ
มันแผลบอันนั้นไม่ใช่ได้ไง
ทำไมมัน
อ๋อมันต้องมันๆใช่ไหมฮะอ๋อมันจะเป็นมันๆขอดูหน่อยพี่
อันนี้ใช่ อันนี้ใช่ นี่ข้าวหินปูนมันจับแต่ว่านี่เม็ดเล็ก
เม็ดมันเล็ก
ยังไงอ่ะ
ดูเนื้อมันนะ
มันจะมัน
เนื้อมันเลย
เนื้อมันมัน
ๆแต่ว่ามันเบา
มันข้าวหินปูน
นี่ไงของหนูอ่ะมัน
ข้างในโป่งอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไง
อันนั้นมันไม่ใช่
อ้าว นี่คืออะไรเนี่ย
<laughs> อันนี้คือมันไม่ใช่ไง
เออแต่นี่สวยกว่านะ <laughs> พี่แลกกันเปล่า
<laughs>
<laughs> นะ เป็นไงครับพระเอกเจอกันบ้างเปล่า
เจอแล้วครับ
เจอแล้วเหรอไหนขอดูหน่อยครับชมหน่อยขอชมหน่อย ระวังขาไอ้ระวังตะปูตำขาหรือว่าไม้แทงขานะลูก ไหนขอดูหน่อยครับว่าเจออะไรไหนขอดูหน่อยครับ แล้วลูกจะเอาไปทำอะไรอ่ะอันเนี้ยเอาไปเล่นหมากเก็บเหรอ เก็บไปเล่นหมากเก็บไหนขอชมหน่อยขอชมหน่อยยกขึ้นมาหน่อย
ลูกได้กี่เม็ดอ่ะโชว์ไหนลูก
โอ้โห เออ เขาบอกว่าเม็ดละ500แล้วลูกจะไปขายที่ไหนอ่ะ ที่ไหนรับซื้อล่ะ ไม่รู้เองว่าที่ไหนรับซื้อเลยเนาะ นะ โอ้โหยอดเยี่ยมเลยครับ มรสุมนี่พาทั้งขยะพาทั้งทรัพย์สินมาด้วย
หลายท่านคงสงสัยเหมือนผมนะครับ ลูกกัลปังหา มันคืออะไรกันแน่ครับ ผมได้ลองหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ลองสอบถามผู้ที่รู้นะครับ จริงๆมันก็คือลูกไม้ที่หล่นลงไปในริมแม่น้ำแล้วก็ไหลลงสู่ทะเล ไม่ใช่มาจากกัลปังหาที่อยู่ใต้ทะเลนะครับ เพราะว่ากัลปังหาที่อยู่ใต้ทะเลจริงๆแล้ว ไม่ใช่พืชนะครับ แต่เป็นสัตว์ และมันก็ไม่มีเมล็ดแรงสิ้นเลยนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อล้วนๆของชาวบ้านและของผู้ที่คิดว่ามันน่าจะมาปลุกเสกได้ อาจจะถักเชือกแขวนมาห้อยเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะครับ จริงๆก็ไม่ต่างกับพวกกระดูกสัตว์ หรือว่าพวกเขาหรือเขี้ยว หรือหนังสัตว์ จากสัตว์ป่าก็ดีหรือสัตว์ทะเลนะครับ เช่นเขี้ยวเสือ กระดูกสัตว์ หรือว่าเขี้ยวหมูป่าตัน งาช้าง หนังกระเบน เพราะมีความเชื่อว่าเป็นสิริมงคลกับตัวเอง ในกรณีของกัลปังหาจริงๆที่นำมาทำเป็นเครื่องราง ก็ผิดกฎหมายมากๆเลยนะครับ เพราะว่ากัลปังหาที่อยู่ใต้น้ำนี้เป็นสัตว์คุ้มครอง ผู้ใดครอบครอง ผู้ใดนำมาดัดแปลง หรือนำขึ้นจากทะเลถือว่าผิดกฎหมายนะครับ
พระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าระบุค่ะว่าผู้ครอบครองกัลปังหาหรือปะการังไม่ว่าจะมีชีวิตหรือเป็นซากมีโทษจำคุกไม่เกิน1ปีปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับขณะที่ผู้ค้ามีโทษจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
และสาเหตุที่กัลปังหากลายเป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคลขึ้นมาก็เพราะว่ามันไปพ้องเสียงกับคำว่ากันปัญหานั่นเองนะครับ แน่นอนครับความเชื่อความเข้าใจบางอย่างของเราที่เราอาจจะเข้าใจผิด แล้วก็ไปเบียดเบียนธรรมชาติ ทำให้ไปทำร้ายธรรมชาติโดยไม่ตั้งใจ อาจจะเป็นสาเหตุทำให้สัตว์ป่าหรือว่าสัตว์ทะเลได้มีการสูญพันธุ์ไปนะครับ ผมจะดีใจมากเลยนะครับ ถ้าทุกท่านจะได้มีโอกาสเขียนคอมเมนต์ด้านล่าง หรือว่าสามารถกด Subscribe ใน YouTube ได้นะครับ กดติดตามกันได้เลยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรนะครับ ขอบคุณครับ